ดูดูดูโอ้โหหน่อแบบเอฟเลยดูนั่นหน่อใหญ่เออแม่ดูนี่นะพรวดลงไป แน่เห็นไหมมีคาถาไหม กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่ตำบลผอบ่อพลอยอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ ตอนนี้มาส่งไผ่สามคันครับวันนี้คันที่ คันที่สองกับคันที่สามครับกำลังกำลังกำลังจะลงแล้วนะครับ กำลังจะลงแล้วลุงกลมกำลังลงแล้วครับนี่ดูสภาพนี่ของเรานี่มีถุงมีถุงว่ามีนอมีนอทุกถุงเลยนะครับนี่แล้วก็เวลานี่ลงเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีทีมรับเหมามาปลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกไม่ให้ข้อมูลเพิ่มได้หน่อย อ่านี่นี่นี่ไปดูไปดูอ่านะทีมรับเหมานะครับโน่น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 นั่นดูนะครับโน่น เขาก็จะเอาไปปลูกแล้วที่นี่มับเหมาปลูกกันสิบห้าบาท นะอ่าเดี๋ยวลุงกลมลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูการปลูกด้วยนะครับขึ้นบนเขาเลยครับมันเป็นเนินเขาเราไปดูเนินเขาเขาปลูกด้วยแต่นี้ลงไปเรื่อยๆก่อนลุงกลมมากันสองคนตายายกันนี่กระนุ้งกระนิ่งกันบ้างทะเลาะกันบ้างมากันสองคน ลองดูสภาพของต้นไม้ก่อนที่อันนี้เขาส่งไปเรื่อยๆแล้ว นะครับดูนี่โอ้โหหน่อเพียบเลยนี่หน่อเพียบเลยนะครับอันนี้ส่งเรียบร้อยเราจะไปดูแปลงกันที่เขาปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของเขาด้วยไป ไปครับอันนี้เจ้าของครับ อ่าคุณสแป้นปลูกไว้เพื่ออะไรครับแนะนำหน่อย
อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในสวนด้วยค่ะ เหลือก็เอาไว้จำหน่าย
อ๋อกะว่าเราลงอันนี้พื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบสามไร่ค่ะ
สิบสามไร่คุณสแป้นใช้ระยะอะไร
ใช่ค่ะ
ระยะปลูก
สามสามคูณสี่ค่ะ
สามคูณสี่ลุงกลมดีดไปดีดมาหนึ่งร้อยสามสิบสามต้นต่อไร่ เท่ากับตรงนี้ก็ลงไป พันสองบวกหกห้าบวกห้าร้อยเนาะ
ใช่พันเจ็ดค่ะ
พันเจ็ดอ่าอันนี้ก็จะเป็นถุงใหญ่เนาะสภาพโน้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าสภาพโน้นแล้วปกติคุณส้มแป้นถ้าเราซื้อแถวๆนี้เราซื้อลำแพงไหม
ก็ก็ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะลำหนึ่ง
โดยประมาณลำละ โดยประมาณ
เป็นร้อยอยู่นะคะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเราปลูกเองก็ยังได้คุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณอีกสามสี่ปีเนาะ
สามสิบปี
อ่าสามสี่ปีค่อยมาว่ากันว่าเราเราได้ใช้งานแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อใครด้วย
<laughs> รอรอใช่ใช่ค่ะ ใช่
สำหรับทำทุเรียนเนาะ เงาะเขาค้ำไหม
ทุเรียน ค้ำค่ะ
อ๋อเงาะก็ค้ำด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปชมสวนเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าลูกคุณส้มแป้นเผื่อใครอยากจะมาดูสวนหรือไงฝากเบอร์หน่อย
เบอร์ศูนย์หกสี่ค่ะแปดเจ็ดเก้าสี่หกสี่สองค่ะ
คุณส้มแป้น
ใช่ค่ะ
แล้วมีคุณส้มแป้นทำเกี่ยวกับสวนนี่ทำสวนอะไรบ้าง
มีก็ปลูกเงาะทุเรียนค่ะ
แล้วเห็นว่ามีกิจการเกี่ยวกับการค้าขายเป็นระดับไอ้นี่เลยเหรอ ส่งส่งเลยเหรอ
ไม่แป้งก็ทำทำส่งส่งออกแพ็ค
โอ้โห
ใช่แต่ว่าคือแป้งก็ไปส่งเขาอีกทีนึงเดี๋ยวเขาทำไปส่งนอก
อ่ะอ่ะ อ่าเราไม่ได้มีแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ก็ไปส่งลงอีกทีนึง
ไปส่งลงอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำมากี่ปี
สี่ปีถึงไหม
อ่าสักสามปีโดยประมาณ
อ๋ออันนี้ก็ตัดสินใจขยายเนาะ
ใช่เพราะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคถ้าเผื่อใครอยู่ละแวกนี้อยากจะขออนุญาตชมสวนคุณส้มแป้นก็คุยกันตามเบอร์นี้
มาได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
นะอ่า
ยินดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวลุงกรมขออนุญาตไปดูตรงโน้นเลยสิบสามไร่
ได้เลยค่ะ
นะครับใช้ไผ่ซางหม่นถุงใหญ่ทั้งหมดเลยระยะการปลูกของเขาคือสามคูณสี่ หนึ่งไร่คือหนึ่งร้อยสามสิบสามต้น ต่อไร่ วันนี้เรามีทีมงานมาปลูกเลยดูกัน หกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนหนุ่มๆทั้งนั้นสาวๆไม่มี ต่อคนเนี่ยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งแปดสิบต้น อันนี้ค่าค่าจ้างเขานะค่าจ้างสิบห้าบาท อ่ะอันนี้เรามาดูวิธีการปลูกของเขานะครับระยะนี้กำลังวัดอยู่นะครับเราระยะวัดเนี่ยเขาก็ใช้จอบเป็นแนวก่อน อันนี้ก็จะมีเส้นเชือกครับ ที่จะวัด วัดให้กว้างนี่นี่นี่ระยะระหว่างแถวเนี่ยเขาวางอันนี้ไว้แถวนะอันนี้ที่เป็นท่อ พี วี ซี อันนี้คือสี่เมตรครับท่อนี้นะเป็นระหว่างแถวส่วนระหว่างต้น หรือระหว่างกอนี่สามเมตรนี่ครับ ดูดูแนวนู่นนู่นนู่นเขาใช้ นี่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 ดูดูนิ้วนี่ตรงนี้ครับ ทุกๆอันพอลาเขาวัดได้ปุ๊บเขาก็จะใช้จอบก่อน ใช้จอบทำเป็นแนวแนวแนวไว้ก่อนนี่ นี่ครับ เวลาจะเจาะจริง เราจะใช้เครื่องเจาะครับ ใช้เครื่องเจาะหกนิ้วเจาะ นะครับนี่นี่เขาทำงานกันเป็นทีมอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งก็ หก หกคนหกแปดสี่สิบแปดวันก็ใกล้ๆห้าร้อยต้นน่ะ นะอ้าวมาไปดูกัน อันนี้ดูปลูกเสร็จแล้วดูสวยมากเลย นี่ครับนี่ปลูกแล้วเสร็จแล้วนะครับ ปลูกเสร็จแล้วระหว่างแถวสี่เมตรระหว่างต้นนะครับหรือบางคนเรียกจะเรียกว่าระหว่างกอก็ได้เพราะต่อไปมันจะเป็นกอสามเมตรครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะที่ทางนี้เขาใช้นะครับดูแล้วมันมี slope ผมชอบที่เป็น slope นี่แหละสวยจัง พื้นที่มันสวยจังนี่ครับเขาเจาะ ใช้แบบนี้เจาะ นี่เห็นไหมครับตัวเจาะ นะเขาบอก แปดพัน บาท ประมาณนี้ เจ็ดแปดพัน บาท อ่ะมาดูครับนี่อ่ะอ่ะอ่ะให้เห็นเลยนี่ดูดูดูโอ้โหหน่อแบบเอฟเลยดูนั่นหน่อใหญ่เออแม่ดูให้นะพรวดลงไป แน่เห็นไหมมีคาถาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเคเสร็จแล้ว
เป็นเป็นถ้าเป็นพริกก็เป็นลูกเท่าหวีเป็นหวีรักษา
ลองดูนะนี่ออกกล้องหน่อยนะยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยครับยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คนไหนฟันหลอก็เปิดเผยเลยนะ แต่ไม่มีฟันหลอกันสักคนหนึ่ง อ่า เออเอาฟันหลอให้ดูหน่อยนี่เขามีรถแบบนี้แล้วรถวิบากครับเพราะว่ามันขึ้นเนิน ดูนี่นี่ดูรถเขานะหนึ่งสองสามสี่สี่คัน นี่ดูรถเขานะ นี่ทีมงานนะแล้วแถมมีอะไรนะใน เห็ดเอาไว้กิน ชูกำลัง
เห็ดตอยางโอ
ต่อยาง
เอาไว้ชูกำลังหรือว่า
ใส่ไข่พริกแกง
เอาไปกิน อ๋อ อ๋อเป็นกำลังอันนี้อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นถุงใหญ่ครับคุณส้มแป้นเขาเลือกไซส์นี้ทำไมไม่เอาถุงเล็กเพื่อมันจะถูกหน่อย
ก็อันนี้มันก็แข็งแรงค่ะ
อ๋อแข็งแรง
ใช่แข็งแรงกว่าถุงเล็กแล้วก็ ไม่ตายแน่นอน
รอดแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่าดูนะครับนี่สภาพนะ บางถุงก็โหหนองงเลยครับ หนองงเลยอ้าวเรามาดูที่นี่ทีมงานหนุ่มๆทั้งนั้นเลยแห้งหน่อยนะ
บรรยากาศดี
อ่าลองดูที่โอ้โหดูที่นี่นี่ประเภท โอ้โหดูรากเห็นไหมนี่ นี่คือไซส์ใหญ่ครับนี่มาตรฐานของสวนลุงเลย ลุงขี้โม้ซะหน่อยว่าอันนี้มาตรฐานเลยนะครับนี่ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณส้มแป้นผู้มีอุปการะคุณด้วยนะครับตอนนี้ดูเขาปลูกนี่นี่คุณดูมืออาชีพนะข้างนี้เขาเป๊ะเลยนะและข้างนี้ก็ก็มองมองแล้วก็ไม่ขี้เหร่นะก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเป็นเป็นอย่างนี้จะเป็นหลักเลย อ๋อเขาทำอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวถามก่อนเรื่องเครื่องเครื่องราคาเท่าไหร่ครับ อ๋อเครื่องนี้แปดพันเออเออเออไม่แน่ไว้เราสงสัยต้องสงสัยต้องเอาแล้ววะ <laughs> เพราะดูแล้วเร็วเว้ยแล้วไม่เหนื่อยแต่ก็บางคนก็บอกโอ้โหล้าวเลยนะ ฮะ เออเหนื่อยเหมือนกันละไม่ใช่ ฮะผมลองดูสิทำทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เคยนะจริงๆแล้วอ่ะ เอาเปิดไปก่อน
ไงมาแล้ว
อ่ะ
ถ้าไม่ทำมันจะสะบัดใส่ขา
อ่าอ่า อ๋อโอเคโอเค นะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ได้กิน
เพราะว่าเราถ้าเราจ่อถ้าเราจ่ออย่างเงี้ยนะ เวลาไปเจอหน้าไม้มันจะสะบัดตีมือเรา
อ๋อ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาโอเค เออพอได้พอได้คือสภาพที่เขาปลูกไว้เดิมอันนี้ก็อยู่ในขอบสระอยู่ประมาณเมื่อกี้สัมภาษณ์คนที่ปลูกเข้าปีที่สี่เราไปดูใกล้ๆกันหน่อยไป ตรงนี้ก็สภาพเขาก็คือหินหินนะครับนี่เห็นไหมหินหินทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็โตดีครับอยู่ลำก็ประมาณ สามสี่ นิ้วแล้ว เจ้าของสวนบอกว่าตัดแล้วครับสี่ปีตัดเอาไปใช้แล้ว นะ ถ้าไซส์ไซส์สวยๆนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยไซส์สวยนะ คำคำว่าสวยคือห้าวาก็คือสิบเมตรครับ สิบเมตรห้าวาเขาว่างั้นนะเมื่อกี้สัมภาษณ์เจ้าของสวนไม่ได้ลงคลิปนะถามเขาดู คนคนนี้คนละคนจะคนละสวนกับคุณก็แป้นนะนี่ถามเขาดูแล้วเขาซื้อมาห้าสิบห้าบาท อันนี้เขามาปลูกไว้ปรากฏว่ามันได้ผลเขาก็เชียร์นะดูว่าตัวนี้ดีนะครับก็จะเป็นตัวที่มีอนาคตสำหรับพวกสวนทุเรียนที่นี่นะลำไยไม่ค่อยปลูกที่นี่นะแต่ถ้าทางสอยดาวก็ก็มีลำไยแถวนี้เป็นทุเรียนครับ อันนี้ก็เป็นอนาคตของไผ่ซางหม่นแล้วครับอ่าลุงกรมฝากให้ข้อมูลครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ